ที่แกอยากได้เดี๋ยวเดี๋ยวอันหนึ่งเล่น engineer ได้ดีกว่า เต้เต้อยู่ข้างหลังแกเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เต้
impossible อย่าเบิ้ล เบิ้ลเลย เฮ้ยปืนแม่งเจ๋งเฮ้ยนั่นแหละที่กูอยากได้
ปืนแอร์ใช้กระสุนเหล็ก ใช้กระสุนเหล็ก
ปืนที่มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยแขนแขนเนี่ยแขนเนี่ยอยากได้
ยิงกู ก็มีอยู่รอให้เขาเปิดให้เต็มก่อนดิ
นี่พี่ถามหามาเลย
เออเอ้เจไดไม่มาเหรอ
ไม่ยอมห้องแชทเลย ชวนตั้งสองครั้งแล้วยังไม่ยอมเข้ามาเลยโคตรยิง ยิงต่อไปทหารอ้า
สงสัยไม่อยู่มั้ง
ตายเรียบ เนี่ยบ้องข้าวหลามใหม่กู
เต้เดี๋ยวเอาจริงเอาจังเลยเต้บุก อ๋อเห็นแล้ว ดาบมังกรเนี่ยเอ๊ะมังกรใช่ไหม เต้อยู่ไหนตอนนี้เต้
มึงไง ในฐาน
ตอนนี้เขาอยู่ในท่อ อ่ะมาเต้ดูรูปนะพ่น อยู่ไหนอ่ะ นู่นรูปที่เขาพ่นเต้นี่ คือไม่ผิดใช่ไหม
มังกรมันถ่ายสีไง
ฮะฮะ
มันถ่ายไง
<laughs>
มันถ่ายสีไงบอกข้ามา
โอ้ยอุ้ย ฮะไม่ไม่เอ๊ะไปตั้งค่ากลับเข้าฐานก่อนจะบอกแต่แต่แกต้องออกออกออกเซิร์ฟนะออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่ออกเซิร์ฟเข้าใหม่
ไม่เป็นไร เอาเข้าใหม่อะ ปัญหาที่ไหน เออเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังก่อน ตอนนี้กูจะไปถล่มพวกมันพวกมันเหนื่อย โอ้ยเสียงอยู่ใกล้
เงี้ยอยู่อยู่ข้างบนฐาน เราอ่ะ ข้างบนฐานเรา
อ๋อ แป๊บหนึ่งพี่กำลังไป เย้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 ฮัลโหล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 อยู่ไหนแล้วมังกรไปไหนแล้ว เล่นกับใครเนี่ย
ฮะ
ป้อม เล่นกับป้อมอยู่
อะไม่รู้
เมื่อกี้เพิ่งเก็บ engineer มันได้เมื่อกี้นี่
กูบะ อืม
โอเปอร์กังงังติคูเบอร์
<coughs> เออว่างๆ cast Team Fortress เดินสองคนไหม
เอาสิ
เออทำไมแว่นแกเจ็ดสิบหกวะ
ฮะ อะไรนะ
เวลแกป้อมแก
อะไรเจ็ดหก
ป้อมแอะแว่นตาแกทำไมเป็นเวลเจ็ดสิบหกวะคือเวลห้า
ไม่รู้ดิ เอ้ามันมีเลเวลด้วยเหรอ
นี่
ไอ้เหี้ยอาร์แน่ใครยิงสูตรกู
เต้มีอย่างเขาลอยได้ เอ้ยตกตก
กระสุนจะหมดแล้ว
ตาย
ฝากต่อด้วยอ่ะมังกรมองดู
<laughs> เฮ้ยโต๊ะพิมพ์บอย
อ่ะหมดแล้ว ไม่
เอาเอาเอาเพลงงานศพไหม
มันต้องบูซแล้วสิมันต้องบูซแล้วสิ
อีเมสสองมันเต้ อาชีพเมนสำเร็จเลย
ยี่ห้อ งงไหมล่ะสัตว์ ต่อยด้วยหมัดหนีครับ
อะไร
ไปท้ายลองมังกรเข้าไปฟังมันทำไมอีกนะเนี่ยกูรับมือยากๆอยู่
กูหนีก่อนเอ้ยอย่าอย่า
ง่ายไปมันง่ายไป อยู่ไหน ตายง่ายไป
เต้เต้คลิกขวานี่ป้องกันสปายได้นะลองคลิกดูดิ
ที่ขวาโอ้โห
นั่นแหละป้องกันได้
เอ๊ะอะไรเนี่ย
มันเป็นไฟ
พ่นไฟออกมาโคตรร็อกเลยสัตว์
ได้ป้องกัน มัน
โคตรร็อกเลยอะ ปืนมันโคตรร็อกเลยอะ
เอ้ย หนีแป๊บ
โอ้ยไอชิปเป็นเสร็จอีกแล้ว ปืนนี่โคตรร็อกเลยว่ะ
อาชีพแมนได้ของไหม
ไม่ได้เลย
เราคิดว่าได้
ปืนแม่งร็อกว่ะ
ล็อกนี่ฟังเพลงอะไร
เพลงเมทัล
ว่างเพลงเซทันเหรอ
เมทัลเว้ย
อ๋อ
อ่า คลิปนี้จะเขียนว่าเลทสิบแปดบวก อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย Fireball
อาจจะตาย ชิ้นคือชิ้นคือยัง
ไหนมึง
ชื่อถ้าขึ้นชื่อแล้วแปลว่าตายแล้วถ้าไม่ขึ้นแปลว่ายังไม่ตาย
เออมัน เนี่ยระแวง เออนั่นเว้ย กินกินกินหมดแล้วเหรอไม่ เอาละ
เต้เต้แกถ่ายไหมไม่ถ่ายใช่ไหมเออถ่าย
กูถ่ายอยู่ ไอ engineer ไอ้บัก
ถ้าหลอกนะ
engineer เออ ตกไม่ตายนะ
เลือดแบบ infinity
ฮา
แค่เทียสอง
โอ้โหโอ้โห Soldier Soldier ตายง่ายไป spy แน่เลย ไม่ใช่
ไอ้โซเชียลไหน
Soldier ชื่อ Soldier ใช้อะไรนะเอเดกิงเกิล
ฮะ
ใช่ป่ะไม่เรียกอ่ะ
ฮะ
ไม่เรียกอะไรเดท
หนักเลย
เดทเดทเลย
เดดอิงเกอร์เดดอิงเกอร์เดดอิงเกอร์ ครับ ครับแป๊บนึง
คิวหกตัวในชีวิตเดียว
เดี๋ยวฮิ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 ว
โคตรรักเลยว่ะ
ฮิวให้ป้อมครับ
โคตรรักเลยว่ะ อันนี้ โซเจดีวีดี บินเลย
ใคร drop อะไรอีก
ยังไม่เคยตอบไปได้เลย
ของมันของมัน
อ๋อมัน
ไอ้ของเราของทีมเขา
เออไม่ใช่ของกูอีกแล้ว อ่าฮะในโอกาสนี้ก็มาบอกกันเลยนะว่าผมเปลี่ยนชื่อ channel แล้วเป็น เอ่อทา อะไรนะทาเค
ฮาเกะ
ทาเคชิทาเคชิใช่ใช่ทาเคชิเออทาเคชินะครับทาเคชิเปลี่ยน
เค ฮาเกะ ฮาเกะ
ไม่น่าจะเปลี่ยน ไม่ต้องยินไม่ต้องเน้นคำว่าเคนะโอ้โหโอ้โหหลอกกันเลย
อะไร อะไร
ซูเปอร์
ออกมาเด้
นะ
ดักกันทุกคน
ได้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  โอ้โหโอ้โห ตราบใดที่อยู่ในฐานข้าไม่มีวันตาย You okay เฮ้ยอะไรมึง
สเกลเขาวิ่งเร็วสองเท่า จากปกติ
จุด จุดจุด เอาละวันนี้เราจะมาทำการสัตว์ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ
อีกกี่วิเกิด
เอ่อ ผมวิ่งสุดท้ายแล้ว ลูกนี่มันโอ้โหลูกโอ้โหเอ็กชิปหาย ปะจะไอ้สัตว์รอบยศดี
<laughs> ลูกคือจิตวิญญาณ
เราโดนรอบโจมตี
วอด
โอ้โหไม่ได้เห็นตั้งแป๊บเดียวตอนนี้ป้อมของเราไอ้ป้อมมันนะฮะเป็นเบอร์สามแล้ว เอางี้นะ ลูกลูก มันต้องอยู่ตรงนี้แหละโอ้โห วายไม่ได้กินกู ไอ้ซ่า ลูก
เล่นสเกลด้วยกันดิเต้
สเกลคือสเกล
แล้วกูก็ปิวไปสเกลที่ดิงเกอร์
ฮะอะไรเนี่ยสเกลดีพอเถอะเสื่อม ทำไมดู กูจะออกอากาศได้ไหมเนี่ย
อะไร
เนื้อหาละมกนี้มันจะออกอากาศได้ไหม
โอ้ของมันเวลหกสิบหมด เต้ออก
กูว่าแล้วมันต้องโผล่ไอ้สัตว์เอ้ยมัวเลย
ข้างหน้าพังแล้วนะเต้
ชื่อผู้ เกิดอะไรขึ้น ย้ายฝั่งเฉยเลย
ไม่ อ้าวเฮ้ย
วนโอ้ยยิงไอ้นี่นี่ ย้ายฝั่งเฉยเลยอ่ะ กูถูกฆ่าไปแล้วตอนเย็นจะตรวจ
ไปเล่นตัวอะไร
มันเล่นเอ่อเอนจิเนียร์
เต้เต้ตบมือเขาดิ
ตบมือ ตบไง
เขามีเอ็มตบมืออยู่ ไอ้ตัวที่ที่เต้นด้วยกันอ่ะที่เต้น
กูรัก กูรักมึงได้บางข้าวหลาม เอาละ พวกพี่โคตรร็อกเลยอ่ะ
มันฟังเพลงแนวไททัน แนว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 
โคตรร็อกเลยอ่ะไอ้เซ็ต โอ้โหหล่อ ตีกูทำไม
ปิวเลย ร้องอีกแล้ว
เอ็น engineer เหรอป้อมเมื่อกี้มันอะไรเนี่ยป้อมจิ๋วเหรอ
ใคร ป้อมเล็กป้อมป้อมจิ๋ว
โอ้ยอยากได้อะมังกร
ก็ไม่อีกสิบสี่วันเต้เดี๋ยวได้จบลูกเสือนั่นแหละเดี๋ยวได้เลยแก
drop ยังไงวะ
อ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆนะแต่ว่าแต่ว่าเขาจะเอาไอเทมไปแลกให้แกไง
มันแรกไง
เอาแกเปิด Steam การ์ดใช่ไหมของเขาต้องรอเปิดอีกห้าวันไง
อ๋อของกูก็ ตอนนี้ปิดแล้วปิด Steam Guard แล้ว
เอาปิดทำไมรออีกสิบห้าวันนะกว่าจะได้
ได้
เอาก็แลกของไง
โอ้โหโอ้โห
ฮะ
I love T Q อะไรเนี่ยอะไรอ่านไม่ออก
ใคร
I love
เอา Black Rock Shooter มาใช้ดีกว่า เอา อาร์ พี จี Black Rock Shooter มาใช้เต้รับรองรุ่งเลย
อ่าป้อมมันเล็กๆนะ แต่ละคนจักหายไปไหนหมดเลย อ้าวตายเฮ้ยป้อมนั้นมัน
Black Rock
ปืนใหญ่โอ้โห เล่นของสูง
Black Rock Shooter ยิงแล้วเพิ่มเลือด นี่แหละเขาเรียกว่า Black Rock Shooter
โคตรร็อกเลยว่ะ โอ้โห โซเจอร์
โอ้โห ด้วย
จัดการเองแล้วกัน
โอ้เล่นด้วยกันนี่ Soldier สู้กับ Soldier ใครจะชนะ
โซเจอร์ประจัดโซเจอร์เอ่อ โอ้ยประตูประตูจะพังไหมเนี่ย
เพิ่มเลือด แป๊บหนึ่งผิวปากแป๊บ อ๋อผิวยังไม่ได้นี่หว่าตัว ได้ item ผิวปากมา โอ้เล่นได้แบบดักยิงกันเลย นี่ซื้อลอตเตอรี่กันหรือไง ไอ้เนี่ยนี่ปั๊บ
เซนเซอร์ ไปว่ะ ปืนโคตรร็อกเลยว่ะอ่ะ ไอ้นี่มันย้ายทีมไปย้ายทีมมาจริงเออกวนตีนจริง
ย้ายทีม มันไม่มีเลยครับ
สงสัยมันวางจาก เยอะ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  เออ
เยอะยามาตุยกู
ไอ เออเดโมแมน ไป drop ได้ อะไรขาจนสลัดมาทำอะไรได้มึงก่อนฮะ
อะไรเต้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  เต้เต้มันมันบอกว่าอะไร อ๋อมันบอกให้ให้เขาอยู่แกอยากเล่นเดี่ยว
อ๋อ อ๋อ
มันบอก
ทำไมวะ เอามังกร
มันบอกฮะ
เดโมแมนกูมีอาวุธเหลืออย่างเดียว
อะไร
เออสองอย่างปืนไอ้มันปืนยิงลูกระเบิดกับ ไอเนี่ย กับขวดเหล้าเนี่ย เอา
อ๋อขาขาทำให้นะ ขาเหยียบอะไรเพิ่มเพิ่มเลือดยี่ห้าเปอร์
อ๋อ ยังไงวะ
มันอยากเล่นเดี่ยวมันอยากเล่นเดี่ยวแต่เพิ่มยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ไหมเก็ตไหม
ยังไงวะมังกร ไม่เห็นไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เลือดแกเพิ่ม เลือดเลือดแกเพิ่ม
ก็ ก็สองร้อยเท่าเดิมนี่
คำคำโอ้ช่าง เมื่อกี้ใครเล่นเต้ระวังนะระเบิด ขึ้นไป
โอ้ยยอมตายกูสักที เพิ่มเลือดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังไงวะ
ที่นี่ก็สำเร็จได้เหรอ
ก็เลือดมันก็เหลือสองร้อยเท่าเดิมนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยว รู้สึกแปลกๆกว่า
โอ้ย
แอคเช็คออนตูมตาม
เดี๋ยวได้นาฬิกาข้อมือของสปายไว้เข้าห้องมิคุ เต้เต้มันไปแล้วเต้
หืม ห่วยอุตส่าห์วางกับดักไว้
ไม่แกก็ได้ โหแต่ซากศพ มีคนเข้ามาแล้วเต้ทีมสองสองโอ้ถ่ายอยู่หรือเปล่า
ถ่ายอยู่ครับ
ครับ
ผมวางกับดักครับ
หลักมันเล่นไพโลนี่เครียดนะ มาเล่นไพโลนี่เครียดนะอุ้ยอ๋อไม่ใช่
เฮ้ยเป็นสปายบอกมังกรไปสอดแนวมันหน่อย
นี่นี่มีตัวหนึ่งขึ้นมาข้างบนฐานเขาก็อยู่หน้าฐานมันนี่ ในการที่ล่องหนเอ้ยเต้เต้มันมาแล้วมันไปแล้วเต้มันไปอยู่หน้าประตูอย่าเพิ่งยังยังยัง มันเอาเลือดอยู่ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าประตูใหญ่แล้วไปแล้วไปแล้วที่เหลือเคลียร์
เอาอะไรวะ หลบได้เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้มันหลบกระสุนได้ยังไง โอ้ยโอ้โห
เต้เต้เต้
เฮ้ยมันมันต้านเราอยู่ตุยตูดมัน
ตุยไม่ได้
ตุยมัน กูสั่งให้มึงตุยมัน
เต้เต้เต้ไปอยู่ทางนู้นเต้เต้ไป
ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้เลยมันตันประตูมังกร
ไปอยู่ทางนู้น ไม่ใช่ไม่ให้ไปอยู่ประตูไปอยู่ประตูนู้นไปอยู่ประตูนู้นให้มันให้มันให้มัน
มันตันประตู มึงเจอมึงละ
หุ้ยเกือบตายเพื่อน
ออกไปไม่ได้มังกรระเบิดเต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันทำท่าไหมให้มันทำท่าไหม
สัตว์มองแล้ว
อาจารย์ไม่สเกลอ่ะสเกลก็คือสเกลอ่ะเล่นสเกลด้วย
เอฟวีแม่งเลยสัตว์ เอฟวีบูลูกไหนพ่อ
หิวให้หิวให้หิวให้เต้เต้หิวให้อยู่ก่อน
เฮ้ยมีคนเข้ามาอีกคนหนึ่งใครวะ
เหรอไม่มี
เอา
ทีมไฟล์เอาจากไหนอยู่ไหน
เอาเมา อ๋อมังกรมีหมอป่ะ
ตอนนี้แกอยู่ไหนเต้
กำลังเกิด
เอาเป็น
เกิดละเกิดละเกิดละ
หิวให้ก่อนหิวให้หิวให้เต็มก่อน ไปออกไป
หมอโคตรร็อกเลยว่ะ
ข้างหลังข้างหลัง นั่นไง
บังอาจ ฆ่าเพื่อนกู
มา มันเปลืองกระสุนต้องใช้ไฟนะเต้
เออรู้แล้ว ก็เลยเผากระจุยอยู่นี่ไง ตายละ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปส่องก่อนเป็นไง
ช่วยช่วยหน่อยแหละ ช่วยหน่อยสอดแนมหน่อย
ฮะ
ช่วยสอดแนมหน่อยเฮฟวี่บุกทีหลังสายบู๊สายบู๊
เออ อยู่อยู่ในฐานด้วยก่อนเออ
ดูแล้วเดี๋ยวจะบู๊เอง
โอ้เกิดกันแล้วนี่หว่านั่น
อุ้ย
โลไพโลเต้ไพโล
มังกร ไฮโล
ไปตรงนั้นแล้ว
ชิบหาย
มันเข้ามันเข้าท่อมันเข้าท่อ
จัดไปยังได้เสีย
เมื่อกี้
เอ้าตายเอาตาต่างคนต่างตายเขาเรียกว่าแลกกันเออเขาเรียกว่าแลกกัน
ตายคู่ตาย ตาย
หน้ากากมันโคตรหลอนอ่ะ
หน้ากากกู
เออหน้ากากมันโคตรหลอนมันลูกตาลูกตาของเออใคร กูเดี๋ยวเบิกหน้าให้ คุ้มกันใช่ไหม
มันไปแล้วเต้
มันอยู่ไหน
สเกลระวังนะอยู่ตรงท่อสเกล
ชิบเจ้าท่อ ไม่มีเลย
อย่าเพิ่งเข้า
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไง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 อันนั้นแน่
ตายแล้วตายแล้ว
อันนั้นแน่อันนั้นแน่อันนั้นแน่
ตายแล้วตายแล้ว
อันนั้นแน่ไม่ได้กินฉันหรอก ระวัง ลงไปไอ้หมอเถื่อนเออ
เอาแกไป เอาแกเป็นโล่
อุ้ยอุ้ยตัน
เอาแกเป็นโล่ เอาแกเป็นโล่เต้
เอ้ยเดี๋ยวไปเติมกระสุนก่อนนึง โอเค จ้าคิวด็อกเตอร์เลยโอ้เฮฟวี่โคตรเถื่อน เดี๋ยวก็บุกคูก็เถื่อนมาเลยนะเนี่ย
นู่น
ไม่ได้กินกูหรอกไอ้แสบ
เออ ไม่ไม่เขาจะเอาแกเป็นโล่มันเล่นหมอไงเต้เต้มันเล็งหมอ
หงายหลัง มันอยู่หลังข้าไว้ข้าคือลูกของเจ้า
แต่ว่า ไปไปเดินไปบุกฐานเลยโอ้โห
ว้า
เต็มแล้วนี่
ว ไหนล่ะ
ไปไปไปเต้เต้ลงเข้าเข้าเข้ารูนู่นเข้ารูข้างล่าง
ไม่มีอะไรเลย ดูล่าง
รูข้างล่าง
ดูเนี่ย
เออ
ระวังนะพวกมันอาจอยู่ตรงนี้
รูเอาเบะ อะไรมาพูดอะไร
พวกมันอาจอยู่ตรงนี้ระวังด้วย อยู่หลังฉันไว้ อะไร
เตรียมตัวแล้วเต้เตรียมตัวชาร์จเตรียมตัว
อ๋อ เอาอย่างเดี๋ยวขโมยขโมยกระเป๋าก่อน
เขาเขาขโมยเอง
อ้าว กูได้ละ เอาระวังตัวด้วย
เฮ้ยขโมยทำไมเต้เขาเล่นเลยเล่นเขาเอาได้เนี่ยขโมยทำไม
มันก็ทิ้งสิสัตว์
เออ
เออ
บอกชาร์จแล้วบูเด้อ
โอ้โห
พอไหม เออ
อะไรนะ
ไปไหน
<laughs>
เขามาหลบข้างล่างนี่
โตเลย
เต้เต้หลบข้างล่างเร็วมันอยู่ข้างบน เอาเฮ้ยมือได้ไงนู่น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 
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
นู่นตัว เต้
กลับเข้าฐานลงก่อน
เออก็วางนั่นแหละกลับฐานก่อน
ฐานก่อนดูเปิดเปิด
อีกนานไหมเต้จะทานไหม
เปิดละ
ฮะ
เปิดละ ไม่ดีวะ ดูถึงกูอ้าวทำไมทำไมไม่มีปืนดีๆเลยวะ
ไม่ปืนเขาทิ้งหมดแล้ว
อ๋อ
หลอมหมด
งั้นเอาเลยดีเอาเลยเล่น
มันไม่จำเป็นกับสปาย ให้สปายดีกว่า
เล่นสปายเนาะ เดี๋ยวกูเล่นโซสเกล
เฮ้ยเต้
มูชิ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 คิมมูจิ คิมมูจิ คิมมูจิ
แต่แล้วหนึ่งคน
คิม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 
ปืนตกขนาดนี้ของแท้แน่เต้เต้มันไม่ตายปืนจะไม่ตก แต่
เอ้าตายได้ไงวะ
ดรอปแล้ว
มันยังไม่ถึงตัวเลย
ไม่ขวานมันยาว
ซ่อนตัวซ่อนตัวมีตรงนี้เอาหน้ากากที่เล็กที่เล็กอะไร เดี๋ยวเล่นไฮโล
ไฮโลนั่นแหละเต้มันมี
พวกมันมีอะไรวะ
อยู่
ผมสปายได้ไหมสอนแนมหน่อย
เห็นเขายังเต้แก เดี๋ยวไปข้างหน้า อุ้ยเต้ข้างหลังข้างหลังหลังมันกันข้อ อยู่ฐานเราพูดง่ายๆ อยู่ฐานเรา มาที่ไหน
สอดไปถอดนี่
มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเต้เต้มันเดินออกไปแล้วนู่นนู่น เอาจะพ่นทำไม
นึกว่ามึงนึกว่าคนอื่น
เต็มหน้าเลย เอาเอาเอา หาใคร
ผลิตราชศัตรู อุ้ยเหี้ยอุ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 ้ย อ้าวตาย อุ้ยระเบิด
ระเบิดพีชีพระเบิดพีชีพ
นี่
เลือดลดไปครึ่งหนึ่ง
ของเล่นน่าสนุกดีนี่หว่า ดูเป็นการอ่าน เอาตาย เอาตายกันนะ
เล่นโซเจอร์ดีกว่าทหาร
เอาตายกันนะ
เต้เต้มาเล่นอาร์
ตายกันนะ
พี จี ด้วยกันดิเต้
ได้เลยแต่เล่นไม่ขาดเลยตัวเนี้ยไม่เคยไม่ค่อยเล่นด้วย
นะ
ไม่ค่อยเล่นตัวเนี้ย
มา
มังกรเลือดแกเท่าไหร่เลือดแกเท่าไหร่
ไปพร้อมกัน เออสองร้อยทำไม
อ้าวทำไมกูเป็นสองร้อยยี่สิบวะ มาแล้ว
ก็แกใช้ ตายพร้อมกัน
โอ้ระเบิดพิชีพ เพื่อน
มันแอมเข้าท่อเต้มันท่อ สเกลแกเล่น อาร์ พี จี นั่นแหละ ต่างคนต่างเล่น
โอ้โหโอ้โหอย่ามาทันกันกันเลย โอ้โหโอ้โห อ่ะ โอเค คลิปนี้เอาเป็นว่าเอาไงดี จบไปดีไหม
จบแล้วเหรอคลิปจบแล้วเหรอ
เออจะจบดีไหมเนี่ยอ้าว ทีก็เล่นจังเลยเกมรีมอสเนี่ยเออเพิ่งมาเล่นอืมแล้วจะชวนอยู่นะ
อ้าว พีเพิ่งมาเล่น
ตอนตอนนั้นอ่ะเมื่อวันวันก่อนอ่ะมาชวนเล่นนะอุ้ยทำยังไงเมื่อวันก่อนชวนเล่นเออแล้วมัน บอกว่ามาทดสอบเกมเฉยๆ
อีกคนหนึ่งอยู่ไหน
เขาก็เลยแห้วไปเดี๋ยวเขาน่าจะมาเนี่ยเกมรีมอสเขาหน้าเขา
คนหนึ่งอยู่ข้างบนเห็นจากเงา
อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ มีอะไรก็ เงียบๆไว้นะ ร้อยมันเลดนรกแตกขึ้นเงียบๆนะ ไม่เป็นไง ฟ้องพ่อบอกแม่ไว้ดีนะครับอ่า แล้ว